สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับซาซ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ซาซ่าอยู่ที่โครงการ The Luft วังไทรค่ะ วันนี้เราพามาชมบ้านสวยๆกันสักหนึ่งหลังนะคะ
ครับ ตัวบ้านเนี่ยอยู่ใกล้กับโครงการ My Ozone ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะข้างๆเนี่ยเป็นไมโอโซน
วิว ทิวต้นสนเนี่ยครับก็คือเป็นโครงการ My Ozone นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ในบ้านเนี่ยก็จะมองเห็นตัว โครงการ My Ozone นะครับแล้วก็เราจะมีภาพ
วิว ใช่ค่ะ
มุมสูงของโดรนนะครับเพื่อเห็นภาพรวมของตัวบ้านนะครับคุณเดซ่าครับตัวบ้านเนื้อตัวที่ดินเนี่ยเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่ดินเนี่ยเนื้อที่150ตารางวาค่ะ
ครับเอกสารเขาเป็นอะไรครับคุณเดซ่า
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ
ครับส่วนตัวบ้านเนี่ยก็ เป็นบ้านยกชั้นสูงนะครับกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
อ๋อสองห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ
ครับแล้วก็มีชั้นลอยดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตัวเจ้าของเองเนี่ยก็มาอยู่ในช่วงของเสาร์
เสาร์อาทิตย์
ในช่วงของเสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยวคุณซ่าครับเดี๋ยวผมลองแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูตัวบ้านก่อนนะครับ
ใช่ค่ะรอบๆบริเวณตัวบ้านนะคะก็จัดสวนไว้เรียบร้อยแล้วตีสนามหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
นะคะ
มุมฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของโครงการ My Ozone นะครับ
อ่าใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกมุมหนึ่งของตัวบ้านนะครับแล้วแผ่นกล้องให้คุณผู้ชมดูว่า บ้านหลังนี้ ลักษณะพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะมีบ้านพักนะครับเป็นบ้านที่อยู่อาศัยเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ
ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามนะครับบ้านหลังนี้เยื้องๆกันก็จะเป็นพูลวิลล่านะครับ
ค่ะ
ยังมีพื้นที่เหลือเยอะนะครับ150ตารางวาก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับ อาจจะใครต้องการที่ต้องการเรื่องของการลงทุนนะครับทำพูลวิลล่าแปลงนี้ก็เหมาะหรือมองเรื่องบ้านพักที่อยู่อาศัยแปลงนี้ก็เหมาะนะครับ
ใช่
คุณอาซ่าครับเดี๋ยวเรา นำคุณผู้ชมขึ้นไปดูตัวบ้านกันนะครับ
ได้เดี๋ยว
เราขึ้นมาเนี่ย ก็
บนบ้านบนตัวบ้านแล้วนะคะ
ครับก็จะเจอระเบียงหน้าบ้านนะครับให้ดูภาพวิวบนระเบียงหน้าบ้าน
ใช่ ระเบียงเขาก็จะกว้างมากเหมาะสำหรับแบบ อาจจะมีสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
ครับ
คือออกแบบมา ให้มีระเบียงหน้าบ้านเนี่ยกว้าง
มุมนี้จะเป็นมุมในโครงการ The Luft วังไทรนะครับ ส่วนมุมของ โครงการ My Ozone ก็จะเป็นมุมนี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นทิวต้นสนนะครับเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ ก็จะดูร่มรื่นดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนข้างๆบ้านเราเนี่ยมีภาพวาดสวยๆมาประดับข้างๆบ้านเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้วิวที่เราเห็นนะตอนนี้ก็คือเป็นวิวในโครงการ My Ozone เขาใหญ่ นะครับ ปลูกต้นสนไว้
ค่ะ
เรากลับเข้ามาดูระเบียงบ้านค่อนข้างกว้างนะครับระเบียงตัวบ้านเนี่ยสามารถที่จะจัด ปาร์ตี้สังสรรค์ได้นะครับ
ปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวให้คุณซาซ่านำเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะครับ
ชมตัวบ้านกันค่ะ จะเห็นว่าหลอดไฟประดับออกมาสวยมาก เหมือนเราเห็นดาว
เป็น ครับเป็นบ้านที่อยู่ประจำใช่ไหมครับคุณ Zaza ก็จะมาช่วงของวัน
อ่าใช่ค่ะ
หยุดนะครับเดือนหนึ่งก็จะมีมาสักวันสองวันนะครับเข้ามา
วันหยุด ใช่ ครัวก็จะเป็นแบบเปิดนะคะ
ครับครัวเป็นครัวเปิดนะครับ
ใช่เป็นแบบอันนี้ก็จะเป็นครัวค่ะ
อ่ะเราจะเข้าไปชมครัวก่อนนะครับ
อ่าแค่ตรงครัวเนี่ยเราก็มองเห็นวิวข้างนอกด้วยนะคะ
เดี๋ยว ครับเห็นวิว ให้คุณผู้ชมดู นะ
ใช่ค่ะ
วิวครัวเนี่ยสวยมากนะครับ
ใช่
มุมนี้เป็นมุมครัวแล้วก็มุมนี้เป็นมุมทานข้าวนะครับ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวค่ะ
ครับ
แค่โต๊ะทานข้าวนะคะข้างนอกเนี่ยเราก็ มีวิว
มุมนี้นะครับ
เห็นว่าเราก็จะเห็นวิวฝั่งนี้นะคะ
ก็จะเป็นวิวที่มองออกไปนอกตัวบ้านนะครับตอนนี้ก็
ใช่ค่ะ
แปลงนี้ก็กำลัง ทำความสะอาดพื้นที่นะครับปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่นะครับ ก็น่าจะมีการสร้างบ้านแล้วก็เป็นร้านกาแฟด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับคุณ Zaza เดี๋ยว ไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับดูมุมนี้เป็นมุมพักผ่อนนะครับก็จะมีชุด
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ อันนี้ก็จะ เป็นมุมสำหรับพักผ่อนดูทีวีหรือรับแขกนี่นะคะเป็นมุมพักผ่อนค่ะสำหรับพักผ่อนนะคะ
โซฟาครับ ครับ ครับ
มีโซฟาด้วยแล้วก็ ไม่เพียงแค่นี้นะคะเรามองออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็ยังจะเห็นวิว ไมโอโซนอยู่ค่ะยังเห็นวิวอยู่นะคะ
ครับอันนี้มุมที่เรามองจากห้องรับแขกนะครับมองออกไปก็จะเห็นวิว
ค่ะ
ค่อนข้างสวยนะครับคุณ Zaza ครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมห้องนอนกันหน่อยครับคุณ Zaza
ค่ะอันนี้คือก็จะเป็นห้องนอนนะคะเดี๋ยวตาม Zaza มา อืม
โอเคนะครับอันนี้เป็นห้องนอนนะครับ
อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอนเนี่ยก็ ยังเห็นวิวอยู่นะคะนี่เป็นวิวด้านนอกก็จะเห็นเขาฝั่งนี้ นี่ก็จะเป็นวิวฝั่งถนนทางเข้านะคะ
ครับ
ก็จะเห็นวิวอยู่ค่ะ
อันนี้คือวิวฝั่งถนนนะครับ
ค่ะ
ทางเข้าบ้านเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งครับคุณ Zaza
ค่ะเดี๋ยวเราไปอีกห้องนึงนะคะ
บ้านหลังนี้ก็คือมี2ห้องนอน2ห้องน้ำ
ค่ะ
แล้วก็มีชั้นลอยนะครับสำหรับที่จะรับแขกรับเด็กๆมานอนนะครับอันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับ
มีชั้นลอยด้วย ใช่
จะเห็นว่าห้องนอนห้องนี้ก็
ห้องนอนห้องนี้พิเศษหน่อยคือจะเห็นวิวรอบด้านเลย
ครับ อันนี้ก็คือวิวฝั่งของ
ไมโอโซนค่ะ
ไมโอโซนนะครับ
ใช่
แต่ถ้าเรามองไปมุมนี้นะก็จะมีแต่ถ้าเรามองไปมุมนี้นะครับก็จะเป็นวิวฝั่งของโครงการ The Luft วังไทรนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับคุณ Zaza พาขึ้นไปชมชั้นลอยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปชั้นลอยกันนะคะ เดี๋ยวตามซาซ่ามานะคะ
อันนี้คือชั้นลอยใช่ไหมคุณซ่า
ใช่ค่ะนี่จะเป็นชั้นลอย
อ๋อชั้นลอยนี่คือเห็นวิว ไมโอโซน
สวยมากเลยนะคะ
ชัดมากครับ
ชัดมากค่ะ คือถ้าเปิดหน้าต่างเนี่ยลมเย็นสบายมากเลยนะคะแม่ซาซ่ามาเปิดหน้าต่างอยู่ลมโกกเข้ามาข้างในเนี่ยเย็นมากเลย ต้องบอกว่าวิวสวยมากค่ะถ้าอยู่ตรงนี้ก็เห็นวิวแบบ สวยมาก
ครับอันนี้คือวิวไมโอโซนนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับไปดูระเบียงหน้าบ้านกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ระเบียงหน้าบ้านนะครับก็เห็นว่าเห็นวิว ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของโครงการ The Luft วังไทรนะครับก็จะมี พูลวิลล่านะครับอยู่ประมาณสัก3หลังด้านใน ถ้าลองไปมุมนี้นะครับก็จะเป็น โครงการ My Ozone เขาใหญ่นะครับ ซึ่งแปลงนี้ต้องบอกว่า สำหรับการเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้หรือ ถ้าใครมองเรื่องธุรกิจนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับเราสามารถที่จะปรับปรุงทำเป็นพูลวิลล่าได้ นะครับ คุณเอซ่าครับลองพาคุณผู้ชมเดินดูรอบบ้านหน่อยครับสภาพแวดล้อมภาย
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
รอบบ้านเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
คุณเอซ่าเดินนำเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถใช่ไหมครับคุณอาซ่า
ใช่ค่ะตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ
ครับ ตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านยกสูงนะครับเพราะฉะนั้น ตัวด้านล่างเนี่ยก็จะมีพื้นที่สำหรับเก็บของนะครับอันนี้คือด้านหน้าตัวบ้านนะครับก็จะเป็น ตัวบ้านประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัวแนวเขตบ้านนะครับก็คือตั้งแต่ท้ายรถนะครับ
ล็อกคอบอไว้
ครับตั้งแต่ท้ายรถยนต์นะครับยาวไปนะครับ แล้วก็ยาวมาฝั่งนี้ตัวนี้เป็นประตูบ้านนะครับแล้วก็ ยาวไปจนสุดรั้วคาวบอยตรงมุมนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาดูชมตัวบ้านด้านนอกนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ต้นสนที่เราเห็นก็จะเป็นฝั่งของไมโอโซนนะครับ อันนี้คือภาพตัวบ้านด้านนอกนะครับ อันนี้คือสภาพภายในโครงการเดอะลูปบางไทรนะครับก็จะมี ด้านในเนี่ยก็จะมีบ้านพักต่างอากาศอยู่ประมาณสัก เกือบเกือบ10หลังนะครับแล้วก็มีพูลวิลล่าอยู่ประมาณสัก3หลัง ก็สำหรับบ้านหลังนี้นะครับคุณอาซ่า
ค่ะ
ถ้าเรามองเรื่องบ้านพักอาศัยบ้านพักต่างอากาศก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ได้ค่ะ
แต่ถ้าเรามองเรื่อง พูลวิลล่านะครับยังมีพื้นที่หน้าบ้านเหลือค่อนข้างเยอะนะตัวนี้สามารถที่จะทำเป็น
หรือทำเป็นพูลวิลล่าก็ได้นะคะ
สระว่ายน้ำหรือทำเป็น อะไรต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับพื้นที่ค่อนข้างเยอะ คุณซาซ่าลองสรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งครับ ตัวบ้านเนี่ยเอกสารสิทธิ์เขาเป็นอะไรครับ
เอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ
เนื้อที่
เนื้อที่150ตารางวาค่ะ
150 ตารางวา ตัวบ้านล่ะครับ ตัวบ้านกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
ตัวบ้านนี่นะคะสองห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำนะคะ
สองห้องนอนสองห้องน้ำ
ห้องครัวแล้วก็ห้องรับแขกก็ อยู่ในบ้าน
ครับ
ค่ะ
โฉนด150 ตารางวา บ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำเปิดเสนอขายราคามาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 5.5 ล้านบาทค่ะ
5.5 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าถ้ามีคุณผู้ชมมาดู
ค่ะ
แล้วชอบเนี่ยราคายังคุยกันได้อยู่ไหมครับ
คุยกันได้ค่ะ
ยังคุยกันได้นะ ต่อรองกับ
ใช่ค่ะ
เจ้าของบ้านโดยตรงนะครับก็คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ
ใช่ค่ะ
บ้านสวยๆนะครับ พร้อมอยู่เลยหลังนี้นะครับหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย
ใช่ค่ะ
อยู่ในทำเลที่ถือว่าดีมากนะครับ
ค่ะ
เขาอยู่ติดกับโครงการ My Ozone นะครับอยู่ในโครงการ
ค่ะ
The Luft วังไทร
ค่ะ
แปลงนี้เปิดเสนอขายในราคา 5.5 ล้าน
ค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดสนใจ เดี๋ยวผมแปะ ID ไลน์คุณซาซ่าไว้นะครับ ลองติดต่อคุณซาซ่าเข้ามา
ได้ ค่ะ
เพื่อเข้าชมบ้านนะครับ เดี๋ยวเรา เปิดบ้านให้ชมนะครับก็ลองติดต่อเข้ามา
ค่ะ
EP นี้เราต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ คุณซาซ่า
แล้วพบกันใหม่นะคะ
โอเค ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย